โอ้ตายแล้ว คุณพบว่าตัวเองอยู่ในซากปรักหักพังลึกลับของเมืองโบราณ คุณเป็นสมาชิกคนเดียวของการเดินทางในครั้งนี้ คุณกำลังเดินผ่านเขาวงกตมืดและไปกระตุ้นให้กับดักทำงานโดยไม่ตั้งใจโอ้ช่างเป็นเสียงที่แปลกจริงๆ ทันใดนั้น ก้อนหินขนาดใหญ่ก็เริ่มกลิ้งใส่คุณไปตามโถงทางเดิน คุณพยายามวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ กระโดดข้ามเศษซากต่างๆ แล้วรีบเข้าไปในนั้นโอ้ ห้องนี้ดูเหมือนคลังสมบัติเลย มีทั้งเหรียญทองและอัญมณีกระจายอยู่เต็มห้อง ตาของคุณเบิกกว้างด้วยความอัศจรรย์ใจ นั่นมันมีค่าพอที่จะใช้ชีวิตหรูหราไปหลายทศวรรษเลยนะ แต่ไม่ใช่ทองแวววาวที่เตะตาคุณหรอก คุณสนใจตะเกียงเก่าที่วางอยู่ตรงเศษหินมากกว่า และหลังจากนั้น ทันทีที่คุณหยิบมันขึ้นมา ตะเกียงก็เริ่มสั่นไหว และจินนี่ตัวใหญ่ก็กระโดดออกมา
คุณสามารถขอพรได้หนึ่งข้อ
ใช่แล้ว ข้อเดียวเท่านั้น เพราะนี่คือจินนี่ขี้เกียจนะสิ ไม่มีปัญหา คุณขอเงินจำนวนมากจนไม่มีวันใช้หมด จินนี่ปรบมือและหายไป ติง มีข้อความเข้าโทรศัพท์ของคุณ บัญชีธนาคารของคุณมีเงินเข้าเป็นจำนวน 1000 ให้ตายสิ มันเยอะมากๆจนจำนวนศูนย์ทะลุหน้าจอไปแล้ว คุณกลับไปที่ด้านนอกและดึงโทรศัพท์ออกมา คุณอยากตรวจสอบว่าใครคือคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกตอนนี้ คุณอยู่นี่ไง อันดับบนสุดเลย และอีกครั้ง ความร่ำรวยของคุณนั้นนับไม่ถ้วน ถึงเวลากลับบ้านและเริ่มใช้เงินของคุณแล้ว สิ่งแรกที่คุณต้องการคือตั๋วเครื่องบิน ซื้อที่นั่งที่มีที่วางขาแบบพิเศษดีไหม ไม่ละถูกเกินไป First Class ล่ะ ถูกเกินไปอีก แล้วถ้านั่งเป็นเครื่องบินส่วนตัวล่ะ เหมือนกับที่เจ้าชายอาหรับมีไง คุณจึงเลือกเครื่องบิน Airbus A380 ลำใหญ่ที่ถูกดัดแปลงเป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว มันมีบันไดวน ลิฟต์ ห้อง VIP 4 ห้อง โถงแสดงคอนเสิร์ต ห้องอาบน้ำสไตล์ตุรกี และที่จอดรถ คุณกดปุ่มจ่ายเงิน และเครื่องบินของคุณกำลังรอคุณอยู่ตรงที่จอดรถ คุณตรวจสอบบัญชีธนาคาร แต่ยอดเงินกลับไม่เปลี่ยนเลย แสดงว่าจินนี่ไม่ได้โกหก ขณะที่คุณกำลังบินกลับบ้าน คุณนึกถึงสิ่งอื่นๆที่คุณจะใช้เงินที่ไม่มีวันหมดนี้กับมัน รถหรอ หรือบ้าน คุณเองก็ต้องใช้เวลาสักพักในการตัดสินใจเลยล่ะ คุณลงจอดในประเทศของตัวเอง และตอนนั้นคุณต้องกลับบ้าน และคุณก็ไม่ได้ขึ้นรถประจำทางหรือโบกแท็กซี่แน่ๆ คุณเดินไปยังรถบุกติที่คุณเพิ่งซื้อมาใหม่ รถคันนี้มีแค่หนึ่งเดียว และมันก็มีราคาแพงลิบลิ่ว อยู่ที่ 18.6 ล้านเหรียญ ตอนนี้บ้านเล็กๆไม่เหมาะกับคุณอีกต่อไปแล้ว คุณต้องการสิ่งที่ใหญ่กว่า ตึกระฟ้าเลยละกัน ตึกระฟ้าที่แพงที่สุดในโลก คือตึกอัลบราชอัลเบตที่อยู่ในซาอุดิอาระเบีย ซึ่งใช้เงินถึง 16,000 ล้านเหรียญในการสร้าง แต่คุณลงทุน 20,000 ล้านเพื่อทำลายสถิตินี้ การก่อสร้างได้เริ่มขึ้นแล้ว แต่คุณต้องมีที่อยู่อาศัย ดังนั้น คุณจึงซื้อเพนท์เฮาส์ที่ 172 เมดิสันอเวนิวที่นิวยอร์กซิตี้ในราคา100 ล้านเหรียญ ถึงตอนนี้คุณใช้จ่ายไปแล้ว 17,000 ล้านเหรียญ แต่ดูเหมือนเงินในบัญชีของคุณจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ คุณรู้สึกเบื่อและตัดสินใจสร้างความบันเทิงให้ตัวเองด้วยการซื้อของที่มีราคาแพงที่สุดในโลก นั่นคือนาฬิกาที่ประดับด้วยเพชรที่หายากที่สุดในโลก ซึ่งมีราคา 55 ล้านเหรียญ เรียบร้อย ขอรถอีกสักคันแล้วกัน คราวนี้เป็นเฟอร์รารี่เจ้าเก่า มูลค่า 70 ล้านเหรียญ มันเป็นของคุณแล้ว ก๊าซเบสบอลที่มีราคามากกว่า 3 ล้านเหรียญหรอ ต้องซื้อสิ ภาพวาดมูลค่า 450 ล้านเหรียญที่วาดโดยลีโอนาร์โด ดิคาปริโอหรอ อุ๊ย ผมหมายถึงลีโอนาร์โด ดาวินชีนะ ซื้อสิ รออะไร ว้า การช้อปปิ้งนี่เหนื่อยจริงๆเลย ถึงเวลาพักผ่อนแล้ว ซึ่งหมายถึงเกาะส่วนตัวไง เกาะขนาดใหญ่ในฮาวายมีราคา 610 ล้านเหรียญ มันมีขนาดเท่ากับเมืองใหญ่ และตอนนี้มันก็เป็นของคุณแล้ว และคุณก็จะไม่ขึ้นเครื่องบินเก่าเพื่อไปที่เกาะหรอกนะ เฮ้ย หาเรื่องซื้อของใหม่นะสิ มันคือเครื่องบินโบอิ้ง 747 ที่ประธานาธิบดีใช้เมื่อต้องบินไปที่ไหนสักแห่ง มันมีราคา 660 ล้านเหรียญ และตอนนี้ก็เป็นของคุณแล้ว การได้นั่งบนเครื่องบินที่หรูหราพร้อมพนักงานต้อนรับบนเครื่องมากมายที่คอยให้บริการคุณทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นบุคคลหมายเลขหนึ่งของโลกเลย และตอนนี้คุณก็จินตนาการถึงการร่องเรือรอบเกาะใหม่ของคุณแล้ว ใช่แล้ว จะลืมเรือยอชต์ได้ยังไงล่ะ เรือที่แพงที่สุดในโลก ชุบด้วยทองคำและมีรายงานว่ามีกระดูกทีเร็กซ์อยู่ในห้องนอนนั้น ใช้เวลา 3 ปีและทองคำหนัก 10 ตันในการสร้าง และคุณก็ซื้อมาในราคาเกือบ 5,000 ล้านเหรียญ เกาะนี้ดูร้างนะ ที่นี่ไม่มีอะไรเลยนอกจากชายหาดสีทองและต้นไม้เขียวขจี แต่คุณเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกไม่ใช่หรอ คุณจึงตัดสินใจสร้างพระราชวังด้วยตัวเอง แค่คลิก และพระราชวังบักกิงแฮมมูลค่า 3,000 ล้านเหรียญก็มาปรากฏบนเกาะแล้ว และขออีกหนึ่งหลังสำหรับรับแขกด้วยนะ ตอนนี้คุณกำลังเดินทางรอบเกาะที่สวยงามด้วยเรือยอชต์ของตัวเอง แต่ใบหน้าของคุณดูไม่มีความสุขเลย ความบันเทิงสำหรับคนรวยค่อนข้างน่าเบื่อ คุณมองขึ้นไปบนฟ้าและคิดถึงการบินไปยังดวงดาว และตอนนี้คุณก็ยืนอยู่บนแท่นยิงใกล้กับจรวดที่กำลังพาคุณขึ้นไปสู่อวกาศแล้ว นี่คุณจ่ายเงิน 52 ล้านเหรียญสำหรับการนี้เลยนะเนี่ย แต่สถานีอวกาศนานาชาติดูไม่มีอะไรเลยนอกจากห้องทดลอง ไม่น่าตื่นเต้นเลย นั่นเป็นเหตุผลที่คุณสร้างสถานีอวกาศใหม่มูลค่า 150,000 ล้านเหรียญพร้อมสิ่งสนุกๆมากมายรวมถึงสปาด้วย และตอนนี้คุณก็ได้ใช้เงินมากกว่าคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกตอนนี้แล้ว แต่เงินในบัญชีของคุณก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด จินตนาการของคุณเลยฟุ้งซ่านขึ้นเรื่อยๆ หูดาวอังคาร คุณจ่ายไปอีก 2,500 ล้านเหรียญและกลายเป็นคนแรกที่ได้ไปเหยียบดาวอังคาร เอาล่ะ มันมีทรายสีแดง ภูเขาสูงชัน ปล่องภูเขาไฟ แต่ไม่มีอะไรให้ทำเลย แม้แต่คุณที่มีเงินไม่จำกัดก็ไม่มีอะไรให้ทำ ดังนั้น คุณจึงปิดประตูจรวดและกลับบ้าน ตึกระฟ้าทั้งหมดของคุณถูกสร้างเสร็จแล้ว เมืองนิวยอร์กที่มีบ้านของคุณอยู่ตรงกลางตอนนี้ดูแตกต่างไปจากเดิมมาก คุณกำลังนอนอยู่ในห้องนอนขนาดใหญ่ที่ปูพื้นด้วยหินอ่อน มีแจกันจีนโบราณและน้ำพุหรอ เงินของคุณสามารถซื้อได้ทุกอย่าง แต่คุณกลับรู้สึกเหงา ดังนั้นคุณจึงมีตึกระฟ้าอีกแห่งสร้างขึ้นถัดจากของคุณ ซึ่งตึกนี้สำหรับเพื่อนของคุณ และอีกหนึ่งตึกสำหรับครอบครัวของคุณ และแน่นอนว่า แมวตัวโปรดของคุณก็ควรค่าแก่การมีเพนท์เฮาส์ส่วนตัวด้วยเช่นกัน ตอนนี้คุณไม่มีพื้นที่แล้ว จึงได้เวลาสร้างเมืองของคุณเอง คุณเลือกสถานที่ที่เคยเป็นทะเลทรายร้อนระอุที่ไม่มีอะไรเลย นอกจากทรายเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร แต่คุณยอมจ่ายเงินหลายล้านล้านเหรียญเพื่อสร้างเมืองใหม่ตั้งแต่ต้น มีร้านอาหารหลายสาขาที่มีชื่อของคุณอยู่ มีป้ายโฆษณาที่มีหน้าคุณอยู่ตามท้องถนน และมีรูปปั้นขนาดยักษ์ที่ดูเหมือนคุณอยู่บนอาคารที่สูงที่สุดในเมือง เมืองแทบจะว่างเปล่า แต่คุณขับรถผ่านถนนที่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคุ้มครองอยู่ด้วยรถยนต์ที่หรูหรา สำหรับมื้อเย็นนั้น คุณซื้อปลาทูน่าครีบน้ำเงินที่มีราคาแพงที่สุดในโลกมา ซึ่งมีราคาถึง 3 ล้านเหรียญ จากนั้นคุณตัดสินใจว่าถึงเวลาที่จะต้องสร้างหนังเกี่ยวกับตัวคุณเองแล้ว หนังที่แพงที่สุดที่เคยสร้างมามีค่าใช้จ่าย 400 ล้านเหรียญ คุณจ่ายเงิน 1,000 ล้านเหรียญและจ้างนักแสดงที่มีรายได้สูงที่สุดในโลกมาแสดง แต่เมื่อหนังพร้อมฉายแล้ว มีผู้ชมในโรงหนังเพียงแค่คนเดียว ซึ่งก็คือคุณเท่านั้น นั่นก็เพราะว่าคุณอยู่ในโรงหนังส่วนตัว มีเครดิตหนังขึ้น และคุณก็เริ่มโยนข้าวโพดคั่วใส่หน้าจอ คุณไม่สนุกกับหนังเลย คุณเดินไปตามทางเดินยาวที่มีภาพที่แพงที่สุดในโลก ถัดจากพวกมัน คุณเห็นการค้นพบทางโบราณคดีที่หายากที่สุด นั่นมันน้ำพุอีกแล้วหรอ ไม่ คุณไม่โอเคเลย คุณจ่ายไปหลายล้านล้านเหรียญ แต่คุณไม่มีความสุขเลยสักนิด ดังนั้นคุณจึงตัดสินใจกลับไปสู่จุดเริ่มต้นทั้งหมด คุณกลับไปที่ซากปรักหักพังโบราณพร้อมคบไฟในมือ อยู่นั่นไง คลังสมบัติ คุณเจอตะเกียงของจินนี่แล้ว ทันทีที่คุณหยิบมันขึ้นมา จินนี่ก็ปรากฏตัวต่อหน้าคุณ เขาหัวเราะเยาะคุณ เพราะคุณตกหลุมพรางของเขา เขาให้เงินคุณเป็นจำนวนไม่สิ้นสุด เพื่อให้ความร่ำรวยเหล่านี้ทำให้คุณบ้าคลั่ง แต่คุณดึงโทรศัพท์ของคุณออกมา และทำการกดปุ่มบริจาคทั้งหมด ทันใดนั้น เงินของคุณก็ถูกโอนสู่บัญชีการกุศลทั่วโลก ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์มีโอกาสได้ทำงานเกี่ยวกับยาใหม่ๆมากขึ้น ส่วนนักนิเวศวิทยาก็มีเงินทุนมากขึ้นในการช่วยเหลือโลกของเรา และทุกคนบนโลกนี้ก็มีอาหารเพียงพอแล้ว จินนี่โกรธมาก เพราะคุณหลอกเขา เขากำลังจะโจมตีคุณด้วยสายฟ้า แต่คุณคว้าตะเกียงและกักขังจินนี่ไว้ตลอดไป เมื่อคุณกลับถึงบ้านและเปิดทีวี คุณเห็นใบหน้าของตัวเองปรากฏอยู่ทุกช่อง คุณถูกเรียกว่าฮีโร่ผู้กอบกู้มนุษยชาติ คุณได้รับจดหมายขอบคุณหลายพันฉบับจากคนที่คุณทำให้มีความสุข คุณยิ้มและรู้สึกดีขึ้นด้วย เห็นได้ชัดเลย ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำได้